Suzuki Swift 2025 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่สปอร์ตมากยิ่งขึ้น โดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดทรงคมชัดกระจังหน้าดีไซน์ใหม่และเส้นสายตัวถังที่ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัย สีตัวถังที่ได้รับความนิยมสูงคือ สีฟ้าเมทัลลิกที่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ภายในห้องโดยสารตกแต่งอย่างพิถีพิถัน ด้วยวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งดีไซน์ใหม่พร้อมการเย็บตะเข็บสีน้ำเงิน แผงคอนโซลล้ำสมัยพร้อมหน้าจอดิจิทัล ระบบอินโฟเทนเมนต์รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน และระบบควบคุมความปลอดภัยอัจฉริยะที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ด้านเครื่องยนต์ Suzuki Swift 2025 มาพร้อมขุมพลังที่ประหยัดน้ำมันและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม รองรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ Suzuki Swift รุ่นใหม่นี้เป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถยนต์ขนาดเล็กที่ให้ทั้งความสวยงาม สมรรถนะและเทคโนโลยีครบครันในราคาที่จับต้องได้ ด้านหลังของ Suzuki Swift 2025 ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความทันสมัยและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้วยไฟท้ายเลดทรงโฉบเฉี่ยวที่ให้ความรู้สึกหรูหราและแตกต่าง บริเวณกันชนหลังถูกดีไซน์ให้ดูแข็งแรงแต่ยังคงความปราดเปรียว สะท้อนตัวตนของรถยนต์ขนาดเล็กที่เต็มไปด้วยพลัง สัญลักษณ์ซูซูกิและโลโก้ Swift ถูกจัดวางอย่างลงตัวที่ฝากระโปรงท้าย พร้อมกับเส้นสายที่ไหลลื่นทำให้ด้านหลังของรถดูมีมิติและสมดุล สีฟ้าเมทัลลิกช่วยเสริมให้ท้ายรถดูสะดุดตามากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเมื่อต้องอยู่ภายใต้แสงไฟของโชว์รูมหรู ไฟเบรกดวงที่ 3 บนสปอยเลอร์ด้านหลังช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความสปอร์ตในเวลาเดียวกัน รวมถึงท่อไอเสียแบบซ่อนไว้อย่างแนบเนียน ทำให้ท้ายรถดูเรียบหรูแต่แฝงไปด้วยพลัง ไม่ว่าจะมองจากมุมใดด้านหลังของ Suzuki Swift 2025 ก็สะท้อนถึงการออกแบบที่พิถีพิถัน และความใส่ใจในรายละเอียดสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการความแตกต่าง ภายในของ Suzuki Swift 2025 ถูกออกแบบให้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ ด้วยเบาะนั่งดีไซน์ใหม่ที่หุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง พร้อมเดินตะเข็บสีน้ำเงินอย่างประณีต แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอดิจิทัลที่ใช้งานง่าย รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบแอร์อัตโนมัติช่วยควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งสบายเหมาะทั้งขับขี่ในเมืองและเดินทางไกล มอบความหรูหราและเทคโนโลยีครบครันในทุกการเดินทาง Suzuki Swift 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่เน้นความประหยัดพลังงานและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องยนต์เบนซินขนาดกระทัดรัดแต่ให้กำลังขับเคลื่อนเต็มประสิทธิภาพ เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล ระบบเกียร์ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทางพร้อมรองรับมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสากล ทำให้ Suzuki Swift 2025 เป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ทั้งในด้านสมรรถนะและความรับผิดชอบต่อโลก